การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการต่อต้านการทุจริต เป็นการบ่งบอกถึงการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ที่ไม่ทนต่อการทุจริตคอร์รัปชันทุกประเภท โดยนายกชวลิตช่วยสงฆ์นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเชี่ยวหลาน ได้มอบนโยบายให้แก่ผู้บริหาร และพนักงานเทศบาลทุกคน ร่วมกันต่อต้านการทุจริต ในคราวการประชุมพนักงานเทศบาล เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในการประชุมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อรับฟังนโยบาย และร่วมกันกำหนดกรอบแนวทาง เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องตามระเบียบ ตลอดจนให้พนักงานร่วมชี้แจงปัญหา และอุปสรรคในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งดำเนินการตรวจหาสารเสพติด ร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอบ้านตาขุน และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุน ตามนโยบายสำนักงานสีขาวของนายกชวลิต เพื่อเป็นต้นแบบให้เยาวชนในพื้นที่ห่างไกลจากยาเสพติด นอกจากนี้ในคราวการประชุมครั้งดังกล่าว นายกชวลิตได้ประกาศเจตจำนง งดรับ งดให้ ของขวัญ ของกำนัล รวมถึงผลประโยชน์อื่นใดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy